เจโนออโต้ช็อปสวัสดีค่ะวันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปีกะบะโรเลอร์มาสเตอร์สำหรับรถอ e ิซูซุดีแม็กซ์เอ็กซิลิรสสองพันยี่สิบสามสี่ประตูกันค่ะฝาปีกะบะโรเลอร์มาสเตอร์ เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดก,กันฝนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจอดตัวรถบานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลาศาสตร์ช่วยลดแรงเสียดทานทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นมีตัวล็อก2ด้านพร้อมกุญแจล็อก ลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้เซ็นทันล็อกฝาท้ายกระบะออปชั่นเสริมเพื่อเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นฝาท้ายกระบะจะล็อกและปลดล็อกพร้อมประตูหน้ารถโดยใช้รีโมดเดิมของรถได้เลยค่ะ มีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะมาชมการทดสอบระบบระบายน้ำของฝาปิดกระบะกันค่ะน้ำบนฝาปิกระบะจะไหลลงสู่ระบบระบายไปยังรูระบายเดิมของรถและไหลลงพื้นไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำขังในตัวรถค่ะ ท่าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์095 475 9394หรือทั้งช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ